มาเก็บเห็ดปวกกันต่อ หนึ่ง ค่อยๆ ไง่เด้อค่ะ พุ้นนะ โอ้ย ตื่นเต้นจ้า ได้เก็บเห็ดปวกนำเขาแล้วปีนี้ โอ้ย เบิ่งเด้อ ซุมดอกจีๆ น้อยๆ นี่ค่ะ เห็นบ่ เชื้อเพิ่นมีอีหลีตั๊วล่ะ คือน้องบอมว่าอีหลีล่ะค่ะ ในนี่เพิ่นมีเชื้อเห็ดปวกอยู่เนาะ นี่ โอ้โห ดีใจหลายจ้า พุ้นน่ะ บ่เห็นเนาะ สีมันใกล้เคียงกับดินแม่จ้ะ เกือบแม่นบ่ทันเพิ่นตัวนี้ เพิ่นก็เลยสิเฒ่าถิ่มหนีจากก่อน นี่ ถมถมถมไว้ ปีหน้าเพิ่นสิได้เกิดอีก นี่ โอ้ย ต้องค่อยๆ ล้างเด้อค่ะนี่ ดอกเพิ่นบานหมดแล้วแหม อู้ เบิ่งเด้อค่ะ ยังเหลืออีกตั้งหลาย เดี๋ยวสิบอกน้องบอมมาเก็บจ้า พุ้นน่ะ นู่น นู่น หลายบ่คะนี่ โอ้ย พุ้น เดี๋ยวไปเอิ้นน้องบอมมาเก็บก่อนจ้า ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ